สวัสดีค่ะ เพื่อนๆทุกคน วันนี้นะคะจะมาเปิดหนังสือเรียนเด็กอนุบาล2ที่ญี่ปุ่นกันให้เพื่อนๆดูนะคะว่าที่นี่เด็กนักเรียนอนุบาล2เขาใช้หนังสือแบบไหนกันนะคะ แต่ละที่เนี่ยหนังสือจะแตกต่างกันไปนะคะ แล้วแต่ว่าโรงเรียนไหนจะใช้หนังสือแบบไหน อันนี้เป็นหนังสือของลูกสาวสำหรับเดือนมีนาคมนะคะ เป็นหนังสือที่น่ารักน่าอ่านมากเลย เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันนะคะ อันนี้เป็นกอดอกไม้นะคะว่าตอนฤดูใบไม้ผลิเนี่ยดอกไม้เต็มต้นใช่ไหม ถ้าฤดูใบไม้ร่วงเนี่ยมันจะเหลือแต่กิ่งก้านเหมือนในรูปอย่างนี้ แล้วก็พาเด็กๆสังเกตลายต่างๆที่ยอดอ่อนของต้นไม้ของดอกไม้นะคะ ก็จะมีหน้าตาต่างๆให้เด็กๆจินตนาการ แล้วก็มีเปิดดูว่าถ้าเป็นฤดูใบไม้ผลิเนี่ยมันจะเป็นในลักษณะไหนนะคะ เป็นการสอนธรรมชาติให้เด็กๆได้รู้จักสังเกตนะคะ หน้าต่อไป อันนี้เหมือนวิธีการทำแกงกะหรี่ก็จะสอนว่าเรียกว่าอะไรนะคะ ต่างๆ ทำเมนูไหนได้บ้างนะคะ สอนการอ่านการรู้จักชื่อผักเมนูอาหารนะคะพอมาเป็นหน้าเมนูอาหารก็มีส่วนประกอบของอะไรบ้าง ประมาณลักษณะอย่างนี้ แล้วก็ให้เด็กๆนะคะ เชื่อมโดยขีดเส้นเชื่อมไปที่เมนูอาหาร ว่าใช้วัตถุดิบอะไรบ้าง ซึ่งจะไม่ยากจะอยู่ในชีวิตประจำวันของเด็กๆอยู่แล้ว จากนั้นก็จะเป็นการทานอาหารเป็นลักษณะของการ์ตูน ซึ่งเพื่อนๆเห็นไหมพวกเนี้ยเมนูพวกจานพวกเนี้ยจะเป็นสติกเกอร์ให้อยู่ในเล่มเห็นไหมคะรอยประฉีกออก แล้วก็ให้เด็กๆเนี่ยแปะนะคะว่า คนนี้อยากทานเมนูไหน พ่อแม่ทานเมนูไหนนะคะ ให้เด็กๆ create เอง ติดได้ตามใจ ให้เขามีส่วนร่วม ก็จะเป็นการ์ตูนคุยกัน คำพูดจะไม่เยอะ เน้นสีสันนะคะ แล้วก็เป็นนิทานเรื่องเมืองหิมะนะคะ คุณครูก็จะพาอ่าน
ไม่แต่ตา
แล้วก็
เอาติดได้หนูโดนหนี
ครับครับครับ
เอาติดได้หนูโดนหนี
ปุ้ง
เอ๊ะ
<laughs> เสร็จแล้วก็มาดู การ์ตูนหิมะ นะคะ
ตำรวจ
นิทาน
เอาเด้
แบบนี
รอตำร
้
วจ
คุณครูพาอ่านแล้ว อันนี้คือคุณครูพาอ่านที่โรงเรียนแล้ว
เอาวันนี้เหรอ
ครูก็ถึงให้พาเอามากลับบ้าน
หัวตอนนี้เหมือนน่ะเป็นโอแน่ดีเลย
มาให้พ่อแม่อ่านให้อีกรอบหนึ่ง กึ่งหนังสือเรียนกึ่งหนังสือนิทาน แล้วคุณครูก็จะพาพับกระดาษ แบบนี้ นะคะ คำแนะนำ การอธิบายนะคะ มีอยู่ในเล่มให้เรียบร้อย จบแล้วก็มี เกมด้านหลังเล่มให้เล่นนะคะ เขาวงกต
โอ้ได้ดีแล้วเหรอไม่รอที่โอ้ได้ดีแล้วเหรอ
ค่ะ จบแล
แม่ตาดานี่ไม่รู้
้ว